อาริตนะเทเมอัสวิดีดูเฮียอะไรสักอย่าง โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ผมอยู่ผม Zeven Knight เช่นเคย ซึ่งวันนี้มาอยู่ในเกม Rov กับการลง rank นะฮะตอนนี้ผมได้มาเป็นตำแหน่งฟาร์ม ใช่ ตอนนี้ผมประสบปัญหาอยู่กับว่ากูจะเอาตัวเฮียอะไรเล่นออกมาก่อนเพื่อน อืม เอ้า ไม่ขอ โอเค งั้นวันนี้มาเล่นยันฟาร์มกันนะ มาดูซิว่าจะรอดหรือจะยังไง
ยินดีต้อนรับสู่ Rov
โอเค คือตัวละครนี้คือผมไม่รู้อะไรกับตัวมันมากมายนะครับ จับมาเล่นลูกเดียวเลย
ผมแย่ผมแย่
ใครพูดอะไรวะ เห็นบอกว่าต้นเกมตัวเชี่ยนี่มันแบบโคตรจะกาก จะไปโหดช่วงท้ายเกมที่ตัวมันเวลสิบสองนะ โอเค แล้วก็ไม่ต้องรีบอะไรมากมายนะ ฟาร์มไปเรื่อยๆ อุ้ย เรียบร้อย เราควรไปช่วยก่อนหรือเปล่า กูมาทำไมเนี่ย เออ กลับไปฟาร์มได้ดีแล้วไอ้เหี้ย ถอยถอย อุ้ย เฮือ เฮ้ยเบาเพื่อนเบาเบาถอยก่อน เย็นไว้เพื่อนเย็นไว้ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชิบหายแล้ว
Nope.
เอ้าเชี่ยมึงออกไม่ได้ โอเคได้มาอยู่เฮ้ยเชี่ยอะไรไง คือกูทำเชี่ยอะไรไม่ได้เลยนะช่วงต้นเกมเนี่ย เฮ้ย เชี่ยนี่เอาว่ะ
เก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยส้นตีนไอ้สัตว์
เอามันดีเพื่อน เฮือโอ้ดูเลือด เชี่ยนิดเดียวก็ตายแล้ว เล่นมันเพื่อน อุ้ย นี่เป็นไงล่ะหลบ skill แบบเท่ๆตามต่อดีกว่า โอ้โหตอนนี้เสียเปรียบอย่างหนักเลย
Nope.
เชี่ยทุ่มไม่โดน เป็นแม่งเลย เอ้า เอ้าเหี้ยกูตายไปโง่เลยเมื่อกี้โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหวเพิ่งเวลเจ็ดไอ้เหี้ยแล้วมันลำไม่ได้เลยนะแบบต้องเวลสิบสองขึ้นเนอะแม่งถึงจะโหดโอเคเอาไหมคือเกมนี้ผมแบกไม่ได้เลยบอกตรง มามาตั้งใจเล่นแล้วใจเย็นเพื่อนให้กูเวลสิบสองก่อนเพื่อนค่อยไล่บวกนี่ไง มาแล้วมาแล้ว อุ้ย เดี๋ยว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  อุ้ยถอยก่อนถอยก่อนเชี่ยจะตายไม่ได้เพื่อน sorry ด้วยเกิดผมไปนี่เสียทั้งป้อมป่าเราเหมือนไม่ไหวเออไม่ไหวจริงเพื่อนคือกูไม่ไหวแล้วตอนนี้ เดี๋ยวรอเวลสิบสองเพื่อนกูแบกได้แน่นอน เล่นเลยดิ อืมสวย ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไหวปะวะ ไม่ไหว โอ้โหกูเล่นอย่างกลางเลยเนี่ย Double kill เกมนี้รู้สึกว่าจะเพื่อนแบกรัวๆ โอ้โหดูสกอร์เหลือจะเชื่อแค่เวลสิบสองน่าจะพอพลิกเกมได้อยู่แหละมาเพื่อนพร้อมบวกแล้วจังหวะนี้ อุ้ย ไม่เอาดาวว่ะ ตายวะน่ะ ไม่ไหววะเพื่อน โอเคคิวแรกคิวแรกของเกม เออโดนยกอีกเย็นลูก มาช่วงนี้น่าจะไล่บวกได้แล้วนะเวลสิบสามแล้วก่อนอื่นขอฟาร์มอีกนิดหน่อย บวกกันอีกแล้วเหรอเพื่อนรอก่อนไปเร็วจังหวะนี้ อ้าว
เก่งเจ๋งเหรอไอ้เหี้ยส้นตีนไอ้สัตว์
โหไม่เอาในป้อม อืมเก็บยันป้อมเออโอ้โหเชิตโอ้โห skill สองมันคือดาวนานเออตายเพื่อนเราน่าจะจบเลยหรือเปล่าแต่สี่แล้วคือผมว่าผมไม่คู่ควรกับตัวนี้อะกูไม่น่าหยิบมาเลยเฮียนี่เพื่อนน่าจะเอาไหวอยู่นะไหวก็เฮียละไหวปะวะ
Bruh. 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 Bruh.
ก็สโลว์อย่างเลยกูเอาเลยแล้วกันนะเฮ้อโอ้โหโดนเฮียอะไรวะเนี่ยไอ้เฮียไม่วิ่งไม่ออกไอ้สัตว์โอเคให้เพื่อนเล่นไว้แล้วกันเฮียผมเล่นยังไม่ไหวเลยโอเคจบจบอย่างสวยงามหรือเปล่าวะ สวยงามก็เฮียแล้วกูตายเยอะซะขนาดนั้นแล้วเราก็ได้ดาวเพิ่มมาอีกหนึ่งดาวคะแนนอันดับห้าเลยนะสุดยอดเลยเพื่อนๆโอเคนะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะกูไม่น่าหยิบใหม่จริงเลยน่าดูอ้าวโคตรไก่